12 ปีมาแล้วยังลืมเขาไม่ได้เลยทำยังไงดีนั่งร้องไห้ทุกวันอาจารย์ด่ายับเลย12 ปีนะนั่งร้องไห้ทุกวันไปทำอะไรอยู่อ่ะตั้ง12 ปีไม่คิดจะถอนความคิดเห็นผิดตัวนี้ออกดังนั้นสมควรแล้วที่ต้องโดนด่าการด่าเนี่ยบางทีมันไม่ใช่ว่าเขาโกรธเขาเกลียดเขาอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเรานะแต่การด่าเนี่ยด่าเพื่ออะไรด่าเพื่อเตือนเราด่าเพื่อเตือนสติเรากระตุกจิตเรากระตุกใจเราเพื่อให้กลับมามีสติตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน เริ่มต้นในการใช้ชีวิตใหม่ให้มีความสุขเพราะเขามองเข้ามาเขาเห็นเราเศร้าหมองมีความทุกข์เขาจึงต้องกระตุกเราเนี่ยให้ตั้งสติดังนั้นให้พยายามมองเขาเป็นผู้ชี้โทษแก่เรา มองเขาเป็นผู้มีความเมตตาสงสารต่อเราแล้วเราก็เดินออกจากความทุกข์เนี่ยให้เร็วไม่งั้นมันก็จะออกจากความทุกข์ตัวนี้ไม่ได้สุดท้ายคนที่เศร้าหมองที่สุดและลำบากที่สุดคือใครอ่ะก็ตัวเราเองดังนั้นให้เขาด่าไปเถอะถ้าด่าแล้วทำให้เราดีขึ้นถ้าด่าแล้วทำให้เราเกิดประโยชน์มากกว่าเดิมปล่อยให้เขาด่าไปเลย
หนูมีอีกคำถามหนึ่งค่ะ คือหนูโดนคนเก่าที่เป็นทอมนอกใจ แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มใหม่มีความสุขดีมาก ในขณะที่หนูคือโดนคนใหม่ๆนอกใจ ตลอดเลยอะค่ะ จริงๆคนที่นอกใจเรามันไม่ควรจะสมหวังในความรักหรือเปล่าคะ
ไม่เกี่ยวอ่ะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเพราะว่าอะไรคนเราที่นอกใจเขามีผลของการกระทำอยู่แล้วยังไงเขาก็ต้องได้รับผลของกรรมนั้นกรรมแปลว่าการกระทำ เขาทำสิ่งใดเขาย่อมได้รับผลสิ่งนั้นแต่เราอย่าไปตั้งแง่ คือคนในสังคมโลกเราปัจจุบันเนี่ยชอบตั้งแง่ว่าเฮ้ยคนเนี่ยทำเลวกับเราแต่ทำไมเขายังมีความสุขดี คำถามคือเราต้องการให้ผลของการกระทำนั้นเนี่ยเป็นไปตามความสะใจของเราแต่ความเป็นจริงผลของการกระทำมันไม่ได้เป็นไปตามความสะใจของใครมันเป็นไปตามการกระทำของบุคคลนั้นใครจะกระทำกรรมดีก็ตามจะกระทำกรรมเลวก็ตามบุคคลนั้นย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นดังนั้นขอให้เราเชื่อมั่นว่าทุกคนเนี่ยต้องได้รับผลของการกระทำเสมอแต่มันต้องอยู่ที่ว่าเขาจะได้รับผลตอนไหน อาจารย์ถามสมมุตินักเรียนทุกคนในห้องนี้ดื่มน้ำหนึ่งขวดขวดนี้นะดื่มน้ำพร้อมกันทุกคน เราคิดว่าจะไปฉี่พร้อมกันไหม พร้อมไหม ไม่ใช่ป่ะเพราะอะไรอ่ะ เพราะร่างกายแต่ละคนมันทำงานไม่เหมือนกันถูกต้องป่ะต่อให้กินน้ำในเวลาเดียวกันกินน้ำเท่ากันในหนึ่งขวดเวลาเดียวกันในทุกขณะนั้นแต่มันไม่มีทางที่จะไปฉี่พร้อมกันเพราะเหตุปัจจัยแต่ละคนเป็นไงบางคนกินน้ำมาก่อนหน้านี้แล้วบางคนก่อนหน้านี้ไม่ได้กินน้ำบางคนเพิ่งกินน้ำขณะนี้ดังนั้นเวลาผลของการไปฉี่มันจึงต้องต่างกันเนี่ยเรียกว่าเหตุปัจจัย ดังนั้นคนเวลาทำเลวทำชั่วไม่ได้หมายความว่ามันต้องได้รับผลของความเลวความชั่วต่อหน้าต่อตาเรามันอาจจะไปรับผลลับหลังเราก็ได้มันอาจจะไปรับผลแบบแอบซ่อนๆอยู่ที่บ้านก็ได้ในขณะที่มันขี้มันเยี่ยวเราไม่เคยเห็นมันนี่มันอาจจะเป็นริดสีดวงทวารทรมานจากการขี้ในขณะนั้นก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ป่ะเพราะอะไรวิบากแห่งกรรมมันส่งผลตอนไหนก็ได้เราไม่มีทางรู้เลยดังนั้นเราอย่าไปนั่งเฝ้ากรรมของใครให้เรากลับมาดูผลของการกระทำของตัวเองว่าขณะเนี้ยเรากำลังมีความทุกข์อยู่หรือเปล่าดังนั้นก่อนเราจะไปทุกข์ร้อนเพราะความทุกข์ของใครกลับมาทุกข์ร้อนแก้ไขปัญหาความทุกข์ของตัวเองก่อนจะดีกว่าดังนั้นอย่าไปแก้คนอื่นกลับมาแก้ที่ตัวเองง่าย คำถามต่อไป
ผมอยากถามว่าปีที่แล้วผมไปบวชมาครับแล้วว่า ผมโล้นใช่ไหมครับแล้วว่าตอนนี้ผมมันเริ่มยาวแล้วครับแล้วเพื่อนมันยังล้อว่าผมหัวโล้นเพื่อนมันจะบาปไหมครับ
ทำไมคำถามมันเหมือนมันล้อกูวะ
ไม่ครับอันนี้ถามจริงครับ
มันไม่เหมือนล้อมึงอะนะ อันนั้นเรียกผมไม่มีเหรอนะ
ตั้งแต่ปีที่แล้วครับแบบธันวา
แล้วตอนนี้ยังโดนล้ออยู่ไหม
ทุกวันเลยครับ
เพราะอะไรถึงโดนล้อ
มันไม่รู้ว่ามันล้อผมแบบว่าเหมือน ล้อมันก็ล้อไปเลยครับ
ก็ช่างมันแล้วแต่มันคำถามคือเรามีผมบนหัวไหม
นี่ครับ
มีอ้าวถ้ามีแล้วเขาล้อว่าอะไร
ไอ้โล้น
ไอ้โลนอ่ะแล้วมึงโลนไหมอ่ะ
ไม่ครับ
ทำไมกูรู้สึกร้อนๆหนาวๆว่าตอนเนี้ย ทำไมกูรู้สึกมันโดนตัวเองไงไม่รู้นะ คือเราก็ไม่ต้องไปสนใจคำถามคืออย่างมีคนบูลลี่อาจารย์เรื่องหัวล้านบ่อยไหมทุกวันเป็นประจำแต่คำถามคืออาจารย์ต้องโกรธไหมไม่ต้องโกรธเราต้องกลับมาดูตัวเองก่อนว่าเราเป็นอย่างนั้นจริงๆไหมถ้าในเมื่อเขาล้อเราว่าเราหัวโล้นเรากลับมาดูตัวเราว่าเราก็หัวโล้นจริงๆแล้วเราจะโกรธทำไมในเมื่อเราเป็นแบบนั้นจริงๆสมมติมีคนบูลลี่เราว่าเราอ้วนเราก็ต้องกลับมาดูตัวเองว่าเราอ้วนจริงไหมถ้าเราอ้วนเราก็ต้องดูแล้วอ่ะกูอ้วนจริงก็ต้องอะไรยอมรับตามความเป็นจริงว่าเราอ้วน ดังนั้นหน้าที่เราคืออะไรกลับมาดูตัวเองถ้าเราเป็นจริงตามนั้นเราก็แก้ไขตัวเองใหม่แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นจริงตามนั้นเราก็ไม่เห็นต้องแก้ไขอะไรเขาจะล้อก็ปล่อยเขาล้อไปไม่ต้องไปเกลียดไม่ต้องไปโกรธเขาอาจจะแค่สนุกสนานกันเฮฮากันในกลุ่มเพื่อนเราก็ไม่ต้องไปจริงจังอะไรมากนะกับชีวิตก็มีความสนุกสนานกับเขาไปมีความเชยชินมีอะไรไปตามเหตุตามปัจจัยในเมื่อเราไม่ได้เป็นก็ไม่ต้องไปทุกข์ร้อนกับสิ่งนั้นอย่างหัวเราก็ไม่ได้โล้นไม่ได้ล้านอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปเดือดเนื้อร้อนใจอะไรก็ปล่อยไปตามปกติตามธรรมดาของธรรมชาติของโลกไป
ผมขอถามสาระอีกเรื่องหนึ่งได้ไหม
นี่สาระแล้วเหรอ กูว่าสาระแหน่มากกว่านะ บวกกับสาระเลวด้วยในตอนเนี้ย
อันนี้สาระ อันนี้สาระจริงครับ แบบผมอยากถามว่า คือผมมีความฝันตั้งแต่เด็กนะครับคือผมอยาก
มีอะไรนะ
มีความฝัน
มีความฝัน
ใช่ครับแบบ อยากเป็นนักฟุตบอลครับตั้งแต่เด็กแล้ว แบบว่าผมพยายามแบบฝึกฝนมา แบบตลอดเลยครับแบบว่าพยายามแบบให้มันเก่งขึ้นนะครับ แล้ว จนมาถึงจุดจุดหนึ่งครับตั้งแต่ปีที่แล้วครับผมซ้อมอยู่ที่ที่หนึ่งใช่ไหมครับ เขาก็เปลี่ยนไปครับแบบว่าเปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนอะไรจนผมต้องแบบมาซ้อมที่ใหม่ครับแล้วแบบว่าผมซ้อมแล้วแบบว่ามันไม่มีความสุขเลยครับคือตอนนี้ผมซ้อมได้เพราะว่าผมมีเพื่อนครับคือความสุขผมคือเพื่อนจริงๆครับไม่อยากซ้อมครับใช่ครับ
ชีวิตหมดไฟอย่างเงี้ยนะ จุดไหมล่ะเดี๋ยวกูจุดให้ จุดบนหัวกระบาลนะจะได้หัวโล้นตามที่ต้องการอย่างตอนแรกอะนะ
ไม่เอาเดี๋ยวโดนล้อ
คือเราต้องกลับมาพัฒนาตัวเองอะ คือถ้าเราดูแล้วพิจารณาแล้วว่าโปรแกรมมันซ้อมแบบเดิมๆไม่สามารถพัฒนาศักยภาพตัวเองได้วิธีการคืออะไรพัฒนาศักยภาพตัวเอง การพัฒนาศักยภาพตัวเองคืออะไรเราเคยรู้ว่าที่เดิมเนี่ยฝึกแบบไหนทำให้เราเนี่ยพัฒนาได้ดีเราเอาเทคนิคตัวนั้นไปนำเสนอเขาก็ได้หรือเราจะเอาเทคนิคนั้นมาซ้อมด้วยตัวเองก็ได้เช่นในเวลาซ้อมเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนอาจจะไม่ได้จริงจังในการซ้อมมากเราก็ต้องใส่ความจริงจังเข้าไป เขาอาจจะเติมทักษะเราไม่ได้เต็มที่งั้นเราก็เอาทักษะของตัวเองที่มีเนี่ยพัฒนาให้เต็มที่ เราอย่าไปอิงคนอื่นเราต้องอิงอาศัยตัวเองนักกีฬาที่เก่งเนี่ยไม่ใช่เพียงแต่ว่ามีโค้ชที่เก่งเท่านั้นนักกีฬาที่เก่งมันอยู่ที่ตัวเองต่อให้มีโค้ชเก่งแค่ไหนแต่นักกีฬาไม่ใส่ใจในการที่จะทำตามโค้ชก็เป็นนักกีฬาที่เก่งไม่ได้แต่ถ้าเราอยากจะเป็นนักกีฬาที่เก่งแม้มีโค้ชไม่เก่งแต่นักกีฬามีความขยันขันแข็งมีความขวนขวายในการทำตามความพอใจของตัวเองและเป้าหมายที่ตัวเองวางไว้นักกีฬาคนนั้นย่อมเก่งดังนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพียงโค้ชอย่างเดียวแต่มันขึ้นอยู่กับตัวเราเองด้วยดังนั้นเราบอกว่าพอเวลาโค้ชเนี่ยไม่สามารถทำให้เราพัฒนาศักยภาพได้เราก็เลยหมดไฟ สุดท้ายแล้วไฟมันอยู่ที่ใครอยู่ที่เราใครเป็นคนทำให้ไฟมอดเราเป็นคนทำให้มอดเราบอกว่าเราพัฒนาตัวเองไปกว่านี้ไม่ได้ใครเป็นคนพัฒนาไม่ได้ตัวเราเป็นคนพัฒนาไม่ได้ดังนั้นให้เรากลับมาแก้ไขที่ตัวเราเองโดยการพยายามขวนขวายในการหาเทคนิควิธีการดูเอาใน YouTube ก็ได้ดูเอาใครก็ได้หลักเกณฑ์หลักการไหนก็ได้นำเสนอบางทีโค้ชอาจจะนึกอะไรไม่ออก ถ้าเรามีอะไรที่ดีกว่านั้นเราแนะนำเขาได้อย่าไปหมดไฟเพราะใครคนใดคนหนึ่งไม่เก่งพอแต่จงมีไฟเสมอเพราะตัวเราเองขวนขวายในความเก่งพอให้กับตัวเอง ดังนั้นความเก่งไม่ใช่ว่าต้องรอคนอื่นป้อนให้เราต้องขวนขวายในการหาความรู้ด้วยตัวเองอาจารย์สอนธรรมะทุกวันนี้ไม่มีใครป้อนหลักเกณฑ์หลักการในการตอบคำถามแบบนี้ไม่มีใครสอนแก่อาจารย์อาจารย์ขวนขวายในการศึกษาเล่าเรียนด้วยตัวเองอาจารย์หยิบพระไตรปิฎกออกมาจากตู้เอามานั่งอ่าน ขวนขวายหาฟังจากครูบาอาจารย์ไม่เคยมีใครมาจ้ำจี้จ้ำไชอาจารย์อาจารย์ศึกษาด้วยตัวเองที่บ้านอาจารย์จึงสามารถสอนธรรมะตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแบบที่ไม่มีใครเคยสอนมาก่อนในประเทศจนนำมาซึ่งการมีชื่อเสียงโด่งดังในประเทศได้อาจารย์ไม่เคยหมดไฟต่อการศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนอาจารย์ไม่เคยหมดไฟต่อการพัฒนาศักยภาพตัวเองไม่เคยหมดไฟในการแก้ไขสันดานเปลี่ยนแปลงตัวเองและไม่เคยหมดไฟ ในการสอนธรรมะเลยแม้ปัจจุบันจะโดนเข้าไปแล้ว4 คดีก็ตาม ก็ยังไม่หมดไฟในการสอนธรรมะปัจจุบันจะมีคนพยายามใส่ร้ายป้ายสีจะมีคนพยายามด่าทอต่อว่าแค่ไหนอาจารย์ยังออกบรรยายธรรมยังออกด่าสอนธรรมะตามปกติไม่เคยหมดไฟมีแต่ด่าฉ่ำขึ้นทุกวันด้วยซ้ำไป ในไลฟ์สดดีดาฉ่ำมากนะทุกวันนี้นะดังนั้นหน้าที่เราคืออะไรปลุกไฟในใจของตัวเองด้วยความเพียรอย่างแรงกล้า มองเป้าหมายว่าเป้าหมายเราอยากเป็นนักกีฬาฟุตบอลที่เก่งเราต้องขวนขวายในการพัฒนาตัวเองพระพุทธเจ้าเนี่ยบอกคำหนึ่งผู้ใดมีมรรคผลเป็นแก่นสารผู้นั้นจะทนอยู่ได้อาจารย์ตั้งเป้าหมายว่ามรรคผลของอาจารย์เนี่ยคือแก่นสารของอาจารย์คือเป้าหมายสูงสุดคือนิพพานเราอาจจะยังไม่เข้าใจนิพพานแต่อาจารย์จะไปถึงเป้าหมายนั้นให้ได้ดังนั้นในระหว่างทางอาจารย์ต้องขวนขวายในการทำความภาคเพียรเล่าเรียนหนังสือศึกษาตำรับตำราฝึกฝนอบรมปฏิบัติตัวเองเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายตัวนั้นให้ได้ดังนั้นถ้าหมดไฟมองเห็นโทษ อย่ามัวแต่ไปเล่นเพราะว่าเพื่อนอย่างเดียวต้องเอาตัวเองเป็นหลักเป็นเกณฑ์เป็นที่ตั้งแสดงว่าเป้าหมายเรายังไม่ชัดเจนดังนั้นไปทำเป้าหมายตัวเองให้ชัดเจนก่อนเมื่อเป้าหมายชัดเจนระหว่างทางจะชัดเจนเช่นเดียวกันเพราะนั้นเป็นกำลังใจให้ตั้งใจในการหาเทคนิคในการกลับมามีไฟให้กับตัวเองมากขึ้นแล้วเราจะมีสติสัมปชัญญะมีกำลังมีพลังงานมีความสามารถในการดันให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนเก่งในสายงานด้านฟุตบอลได้
ขอบคุณครับ
สาธุ อย่าลืมทางนี้นะทางนี้ก็มีอยู่นะ
ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ผมอยากรู้ว่าวันนี้ผมใส่เสื้อสีดำมา แต่เสื้อสีกาลกิณีวันนี้คือสีดำผมจะโดนกระโถนฟางใส่หัวไหมครับ
คำถามคือรู้ได้ไงว่าวันนี้สีดำเป็นกาลกินี
เปิด Google มาดีครับ
หลายคนเชื่อนั้นเป็นกลุ่มคนที่ปัญญาอ่อนหมดเลยเราก็จะปัญญาอ่อนตามเขาถูกต้องไหม
ใช่ครับ
นี่แหละเรียกว่าปัญญาอ่อนของจริง ขณะนี้เราก็กำลังปัญญาอ่อนอยู่เพราะเราเชื่อว่าเสื้อสีดำเป็นเสื้อที่เป็นกาลกินีไม่เป็นมงคลต่อชีวิตประจำวันของเราเราจำไว้คำว่ามงคล มงคลนะเลิกดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดีจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรามีกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตถ้ามีความสุจริต3อย่างว่าอัปมงคลคือกาลกินีดังนั้นกาลกินีไม่เกี่ยวกับเสื้อแต่เกี่ยวกับสันดานถ้าสันดานไม่ดีนั่นแหละเป็นกาลกินีต่อ
ขอบคุณครับ
จ้า อาจารย์สั่งการบ้านเยอะ
ครับ
คำถามคือมันเป็นอาจารย์คนเดิมไหมล่ะหรือเป็นคนใหม่
คนเดิม
คนเดิมๆเลยเหรอ โอ้คนเดิมๆคนไหนจะชี้ได้ไหม
ไม่เอาเลย
<laughs> หรืออาจารย์สามารถยกมือได้ไหม เราสั่งงานเยอะจริงหรือเปล่า คือบางทีมันต้องดูบางทีเนี่ยคนที่หนึ่งวิชาแรกสั่ง คนที่สองเข้ามาก็สั่งคนที่สามเข้ามาก็สั่งคนที่สี่เข้ามาก็สั่ง คืออาจารย์ทุกคนเขาไม่ได้คุยกันไงว่างานมันเยอะหรืองานมันน้อยเขาก็สั่งไปตามเหตุตามปัจจัยในรายวิชาของเขา บางทีเราในฐานะเด็กก็ต้องเข้าใจในความเป็นอาจารย์ว่าเขาก็ต้องสั่งงานเพราะเขาต้องการให้เราทบทวนบทเรียนเพื่อให้เราเนี่ยจดจำและท่องจำได้เราจำไว้วิชาเนี่ยสมัยเราอาจารย์เป็นนักเรียนนะอาจารย์ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันคือรู้สึกมันงานเยอะเกินไปมันแน่นมันไม่มีเวลาทำงานแต่วันหนึ่งพอเวลาเราโตขึ้นเนี่ยไอ้งานตัวเนี้ยที่เราไปลงมือทำจริงๆหรือลงมือภาคปฏิบัติเนี่ยเฮ้ยมันมีความจำเป็นในการทบทวนอย่างอาจารย์ศึกษาพระไตรปิฎกหรือศึกษาหลักคำสอนเนี่ยอาจารย์ก็จะมานั่งปฏิบัติตามแล้วว่ามันได้หรือไม่ได้ทีนี้เวลาปฏิบัติอ่ะมันจริงจังไงมันต้องขวนขวายในการใช้เวลาในการภาวนาหรือการปฏิบัติจริงเนี่ยนานมากนั่นคือการบ้านเลยนะทำยังไงให้สำเร็จตรงนี้ยิ่งใช้เวลามากเท่าไหร่ยิ่งสำเร็จได้เร็วเท่านั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเออว่ะการลงมือปฏิบัติในเชิงวิชาการจริงๆเนี่ยมันเป็นตัวสำคัญอย่างกรณีของการทำการบ้านเนี่ยหรืองานที่เขาสั่งมาเนี่ยมันมีความสำคัญต่อการเขาเรียกนะมีความสำคัญต่อการเข้าใจในบทเรียนนั้นหรือเป็นการทบทวนตำรับตำราหรือทบทวนหลักการเรียนการสอนในขณะนั้น มันเลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเยอะแต่เราก็ลืมไปว่าเวลาเรามันก็เหลือเยอะนะเราลืมในตรงนี้ไปเด็กนักเรียนเนี่ยไม่ได้มีความขวนขวายในการหาเงินหาทองถูกต้องป่ะเรามีเวลาเหลือแต่ไอ้เวลาเหลือของเราเนี่ยเราอยากเอาไปเที่ยวเล่นเนี่ยเราอยากเอาไปเล่นเกมเราอยากเอาไปนอนดูหนังฟังเพลงแบบสบายๆเราก็เลยรู้สึกว่าเวลาเราน้อยเวลาในการให้ความสุขกับตัวเองมันน้อยลงเพราะต้องเอาเวลามาทำงานทำการบ้านมากขึ้นแทนความเป็นจริงเนี่ย ถ้าแบ่งเวลาแบบเป็นกลางจริงๆนะงานมันไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกมันพอประมาณแต่ในมุมมองของเด็กอาจจะมองว่ามันเยอะแต่เข้าใจได้บางทีมันก็เยอะเกินไปจริงๆวิธีการจัดการทำยังไงคงต้องจัดการที่ตัวเองคงไปจัดการอาจารย์ไม่ได้ไม่งั้นเกรดเฉลี่ยตอนแรกที่จะเยอะก็อาจจะน้อยลงได้นะเพราะนั้นอย่าพยายามไปจัดการที่ครูอาจารย์มึงแก้เขาไม่ได้หรอกมึงแก้ตัวเองง่ายกว่าอย่าไปเที่ยวแก้ครูบาอาจารย์ให้แก้ที่ตัวเราเองด้วยการพยายามตั้งใจในการจัดแจงเวลาของตัวเองให้เป็น รู้จักแบ่งเวลาให้เป็นแบ่งเวลาให้ชัดแต่พวกเรามันติดนิสัยดินพอกหางหมูอ่ะเด็กนักเรียนทุกคนมันเป็นไปเพราะว่ามันไม่มีการฝึกระเบียบวินัยอีกอย่างหนึ่งคนก็ไม่ค่อยฝึกระเบียบวินัยเราคนเป็นครูเป็นอาจารย์สมัยนี้ก็สอนแต่ว่าอย่าทำดินพอกหางหมูนะแต่ไม่เคยจัดการตารางเวลาให้เด็กเลยบางทีคนเป็นครูอาจารย์เนี่ยก็ต้องลงไปดูเด็กนักเรียนในเรื่องนี้ด้วยนะสอนการใช้ชีวิตเขาว่าการจัดตารางเวลาในแต่ละวันของเขาเนี่ยในการบริหารจัดการงานที่เราให้เขาเนี่ยเราต้องบริหารจัดการงานให้เขายังไงเราอย่าลืมว่าเด็กนักเรียนเนี่ยบางทีเขายังไม่มีวุฒิภาวะเพียงพอในการจัดสรรปันส่วนเวลาของตัวเองดังนั้นคนเป็นครูเป็นอาจารย์เนี่ยควรลงไปดูแลตรงนี้หน่อยไปไถ่ถามเขาทำทันไหมทำไหวไหมก็อาจจะต้องตั้งคำถามตัวนี้ขึ้นมาด้วยว่าเด็กทำไหวไหมมีการบ้านรายวิชาอื่นเพิ่มเติมไหมเราควรจะโยกไปหรือขยายเวลาเพิ่มในการส่งการบ้านได้ไหม แต่ถ้าทำทุกอย่างแล้วเราต้องสอนเขาว่าไอ้คำว่าดินพอกหางหมูเนี่ยเราดีแต่พูดกับเขาว่าอย่าปล่อยให้เป็นดินพอกหางหมูแต่เราเคยสอนวิธีการเขาไหมว่าทำยังไงดินจะไม่พอกหางหมูทำยังไงงานจะไม่สะสมทำยังไงไม่ใช่ไปปั่นงานตอนใกล้จะส่งเราต้องรู้จักบริหารจัดการตัวนี้อาจารย์มีหน้าที่ในการสอนลูกศิษย์ลูกศิษย์มีหน้าที่ในการบริหารจัดการตามที่อาจารย์สอนแล้วการบริหารจัดการในการบ้านหรือการงานต่างๆเนี่ยมันจะได้เข้ารูปเข้ารอยได้ดังนั้นตัวเนี้ยมันต้องแก้ร่วมกันแบบบูรณาการคือเด็กนักเรียนก็ต้องปรับตัวครูก็ต้องหาวิธีแนวร่วมในการสอนเด็กให้ เขาเรียกว่าอะไรจัดการบริหารเวลาของตนเองในการทำการบ้านให้เหมาะสมอย่างเงี้ยเพราะนั้นมันต้องคุยกันพอเวลาไม่คุยกันเด็กก็จะแอนตี้กับการสั่งงานแล้วรู้สึกไม่พอใจก็เก็บกดเด็กเก็บกดก็ไม่อยากเรียนหนังสือไม่อยากส่งการบ้านก็เป็นไปให้เกิดความอะไรทำเรื่องเดิมๆซ้ำๆจนเกิดความเคยชินเรียกว่าเสียนิสัยหรือหมดระเบียบวินัยในตัวเองไปเพราะ เด็กปัจจุบันรู้ไหมเป็นโรคอะไรมากขึ้นอาจารย์ไปมหาลัยเนี่ย เจอเด็กที่มีสภาวะทางจิตอยู่2กรณีที่เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดสำหรับตั้งแต่เด็กม.ปลายยันมหาลัยเขาวิจัยออกมาเลยอาจารย์ไปทุกที่เหมือนกันหมด1คือโรคซึมเศร้า2สิ้นความยินดีคำว่าสิ้นความยินดีคือให้การบ้านมาทำไม่ทันทำไม่ทันก็ไม่ทันกูโดนตีก็โดนตีโดนหักคะแนนก็โดนหักคะแนนคือไม่สนใจอะไรแล้วจะเป็นยังไงก็ได้จะเรียนก็เรียนไม่เรียนก็ไม่เรียนนี่เรียกว่าภาวะความสิ้นยินดีเกิดจากการอะไรเกิดจากการกดดันซ้ำๆในสังคมที่ตัวเองอยู่เป็นประจำทุกวัน ดังนั้นครูกับอาจารย์ และก็นักเด็กนักเรียนเนี่ยต้องมาประชุมกันเนืองนิดคุยกันในห้องของตัวเองอ่ะครูที่ปรึกษาก็ต้องคุยกันบ้านเยอะไหมไม่ใช่ครูที่ปรึกษาเข้าไปคุยก็คุยอะไรไม่รู้หรือปล่อยเด็กนักเรียนไปเวลาคาบว่างไปซะต้องเอาเวลามานั่งคุยกับนักเรียนจริงๆบุคลากรในโรงเรียนเนี่ยครูอาจารย์เนี่ยควรได้รับการอบรมวิธีการดูแลเด็กแบบใกล้ชิดมีครูที่ปรึกษาแล้วเนี่ยตอนเช้ามาต้องถามเด็กและการบ้านทำทันไหมมีอะไรไหมแล้วครูเนี่ยครูที่ปรึกษาต้องเป็นทางสายกลางให้เด็กด้วยการรับเรื่องของเด็กเนี่ยไปคุยกับอาจารย์ในรายวิชาต่างๆเพราะมีหน้าที่ในการเป็นที่ปรึกษาและต้องเคลียร์ปัญหาให้กับเด็กนักเรียนเด็กนักเรียนก็มีหน้าที่ในการพูดความในใจของตัวเองออกมาพูดว่าเรามีปัญหาเรื่องอะไรบ้างติดปัญหาเรื่องไหนมากเกินไปน้อยเกินไปบอกกับครูที่ปรึกษาให้เข้าใจจะได้ไปคุยปรับกันระหว่างครูอาจารย์กับลูกศิษย์เนี่ยให้มันเข้ากันได้พอดีพอดีเนี่ยถ้าในองค์กรใดบริหารจัดการด้วยการสมัครสมานสามัคคีมีการประชุมกันเนืองนิดรับปัญหากันอย่างเนืองนิดองค์กรนั้นจะมีความสุขจะมีความสมัครสมานสามัคคีเด็กจะไม่เก็บกดครูบาอาจารย์ก็จะไม่หัวเสียกับเด็กที่ทำผิดบ่อยๆซ้ำๆเพราะอะไรเพราะเราเคลียร์ปัญหากันอยู่ตลอดเวลาถ้าแก้ปัญหาตัวนี้ได้องค์กรจะมีความสุขมากเด็กนักเรียนก็จะพัฒนาไปเป็นจากเยาวชนที่ดีเนี่ยจะไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้ในอนาคตตัวครูบาอาจารย์เองก็จะลดความกดดันในการสอนนักเรียนลดความกดดันในการทะเลาะเบาะแว้งกับนักเรียนเนี่ยได้มากขึ้นหรือลดความเป็นตัวเองลดความโกรธอย่างเงี้ยในการสอนได้มากขึ้นถ้าทำแบบนี้ได้จะดีเยี่ยมมากเพราะฉะนั้นหน้าที่คืออาจจะต้องไปคุยกันในองค์กรภาพรวมเพื่อปรับใหม่ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็ฝากทั้งอาจารย์ด้วยแล้วก็ฝากทั้งนักเรียนด้วย
มีคำถาม
ฮะ
มีคำถาม
มีอีกเหรอ
ครับเพื่อนฝากถามมา ทำไมเราถึงรู้สึกผิดเวลาด่าคนอื่นแต่ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีที่ด่า อะไรเนี่ย พิมพ์ว่าอะไรผมไม่รู้เรื่องขอโทษครับ
เข้าใจคือคำถามคือในขณะที่เราด่าเรามั่นใจไหมว่าเราไม่มีเจตนาที่จะด่าเขา
เข้าใจ
การพูดคำหยาบเนี่ย โดยมากการด่าเนี่ยถ้าด่าแบบเจตนาประทุษร้ายต่อบุคคลนั้นเนี่ยมันจะใช้คำหยาบในการด่าถูกต้องป่ะ แต่ถ้าเราไม่ได้มีเจตนาในการประทุษร้ายหรือทำร้ายต่อบุคคลนั้นเนี่ยมันไม่บาป ดังนั้นนั่นหมายความว่าถ้าเรากลับมารู้สึกผิดแสดงว่าในใจเราลึกๆมีเจตนาในการประทุษร้ายเขา มีเจตนาในการทำร้ายเขาอยู่ในหน่อยหนึ่งมันมีอยู่แต่เราไม่รู้แต่พอเวลาเรามานั่งคิด ว่ามาเริ่มรู้สึกผิดแสดงว่าเรามีเจตนาด่าเขาจริงๆดังนั้นถ้าเราไม่ได้มีเจตนาลาแต่มีเจตนาดีจริงๆในการบอกสอนเขาด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่มีอะไรเคลือบแฝงแม้แต่นิดเดียวอันเนี้ยไม่มีทางที่จะกลับมารู้สึกผิดได้เลยแต่ถ้าเรามีเจตนาไม่ดีเจือปนอยู่อันนี้มันจะย่อมมีความรู้สึกผิดแน่นอนเพราะนั้นรู้สึกผิดไม่รู้สึกผิดวัดที่เจตนาเจตนาเป็นตัวชี้กรรมแล้วก็รวมทั้งเจตนาต่อการพูดการบอกการสอนการดุด่าว่ากล่าวบุคคลนั้นว่าเรามีเจตนาในการทำร้ายเขาหรือเปล่าถ้ามีเจตนาในการทำร้ายอันนี้ผิดนะ ก็สมควรแล้วที่รู้สึกผิดรู้สึกผิดทำยังไงสำรวมระวังอย่าไปทำแบบนั้นอีกเปลี่ยนตัวเองใหม่แค่นั้นเอง ตกปลา
มันมีครั้งหนึ่งผมโดนเบ็ดเกี่ยวหัวตัวเองแล้วผมออกไม่ได้ต้องไปโรงพยาบาลใช่ไหมมีย่าผมเห็นหน้าผมบอกว่าเขาคงจะไปตกปลา เบ็ดมันเกี่ยวปากปลาปลามันดิ้นมันเจ็บ มึงโดนอย่างเงี้ยเพราะมึงอะทำบาปไว้เขาตกปลาอยากรู้ว่ามันเกี่ยวกันไหมครับผมเป็นคนไม่เชื่อเรื่องความ
เป็นเพราะความประมาทเป็นเพราะความโง่ของตัวเองอะนะ มึงเคลี้ยงเบ็ดตกปลาไงให้เกี่ยวกับบานตัวเอง เขาเรียกเคลี้ยงงูไม่พ้นคอนี่เคลี้ยงเบ็ดไม่พ้นคอไม่พ้นหัวตัวเองอะนะ ส่วนหนึ่งเป็นวิบากไหมมันเป็นวิบากส่วนหนึ่งเป็นจากความประมาทในปัจจุบันของเราคือเราไม่ระมัดระวังอะเคลี้ยงไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็เลยกลับมาเกี่ยวหัวตัวเองได้แต่เราจำไว้ว่าเราลองจับกลับไปจับความรู้สึกตัวนั้นว่าเราเจ็บไหม เจ็บใช่ป่ะดังนั้นให้เรากลับมาจับความรู้สึกว่าเมื่อเบ็ดเนี่ยมันเกี่ยวหัวเรามันเจ็บต้องไปโรงพยาบาลแล้วมันมีความเจ็บปวดแล้วเราเจ็บไปอีกหลายวันถูกต้องป่ะเพราะมันเกี่ยวเข้าไป คำถามคือแล้วเวลาเราไปตกปลาถ้าเบ็ดมันเกี่ยวปากปลา ปลามันเจ็บไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
แล้วเราเจ็บไหมโดนเบียดเกี่ยว
เจ็บ
ปลาก็ต้องเจ็บเหมือนกันถูกต้องป่ะอ๋อเราโดนหัวไม่ได้โดนปากงั้นเราเอาเบ็ดเกี่ยวปากดู จะได้รู้ว่าเจ็บแบบปลาไหมคือในเมื่อเราเจ็บมันเป็นเบ็ดอันเดียวกันอ่ะปลามันก็ต้องเจ็บเหมือนกันถูกต้องป่ะเรายังเจ็บมันก็ต้องเจ็บแต่มันแค่ร้องไม่ได้มันแค่พูดไม่เป็นเท่านั้นเองมันเลยไม่สามารถร้องแร่แหกกระเชิงได้ว่ามันเจ็บแต่เราเนี่ยยังมีโอกาสบอกว่าเจ็บยังมีโอกาสในการไปโรงพยาบาลดังนั้นอย่าพยายามไปตกปลา วิบากอย่างเบาของการเบียดเบียนสัตว์ให้ได้ยากเป็นไปเพื่ออายุสั้นหรือโรคภัยไข้เจ็บมากเนี่ยหนึ่งในวิบากของการที่เราไปเบียดเบียนสัตว์ก็คือการโดนเบ็ดเกี่ยวหัวกระบาล ถ้ายังทำต่อไปอีกหน่อยอาจจะไม่ได้เกี่ยวแค่หัวนะอาจจะไปเกี่ยวอย่างอื่นด้วยอย่างเงี้ยหรืออาจจะไปรับวิบากกรรมที่มันหนักหนาสาหัสกว่านี้ก็ได้ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ก็เลิกตกปลาซะอย่าไปเบียดเบียนสัตว์ให้ได้ยากมันไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นอย่างเงี้ยเราไปหาซื้อปลาที่มันตายแล้วมากินก็ได้เพราะสุดท้ายแล้วตกเราก็ไม่ได้เอามากินใช่ป่ะเราก็ตกเพื่อความสนุกตกเพื่อความเล่นเป็นกีฬาที่เราชอบอย่างเงี้ยแต่มันเป็นการเบียดเบียนสัตว์ให้ได้ยากถ้าเป็นไปได้เปลี่ยนวิธีการเล่นอย่างอื่นดีกว่าไปเล่นอย่างอื่นเลยอย่าไปตกปลาเลยฮะ
พรุ่งนี้เพื่อนไปขอชนไก่ครับเพื่อนไปขอกำลังใจเยอะครับ
ไปเขาชนไก่ขอกำลังใจว่าอะไร
เพื่อนไม่อยากตายครับ
ไม่อยากอะไรนะ
เพื่อนไม่อยากทรมานครับ
ทรมานเรื่องอะไรอ่ะ
ฝึกครับ
โอ้ไม่ตายหรอกไปเถอะมันไม่เป็นไรหรอกกูก็ไปมาก่อนแล้วแค่ศอกแตกเอง สมัยอาจารย์ไปรอดอแล้วเขาลงโทษแล้วเขาเอาเข่าเอาไอ้ศอกเนี่ยชันคานขนาดมีเสื้อนะสุดท้ายก็ศอกแตกเพราะเรากระแทกไม่ดีเองหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันคงไปโดนหินอย่างเงี้ย3 วันเป็น3 วันที่เหมือนติดเหมือนตกนรกกันนะทรมานมากกูให้กำลังใจมึงนะอันนี้กำลังให้กำลังใจอยู่ แล้วตอนขึ้นเขาชนไก่เนี่ยหอบแดกเลยกูจะบอกให้อยู่บนภูเขาอยู่บนผาอย่างเงี้ยนะต้องขึ้นให้ถึงยอดเขานะ แต่ได้อาบน้ำก็ยังดีอาจจะได้อาบน้ำอาจจะได้3 วันรู้สึกจะได้อาบวันเดียวมั้ง ก็ดีนะก็ดีถ้าเวลาปวดท้องก็ห้องส้วมก็โอเพนดี คือเวลานั่งยองๆไปหัวก็ยังโผล่มองคนข้างๆได้อย่างเงี้ยนะ เวลาจะมีกลิ่นอะไรก็ได้กลิ่นกันหมดส้วมก็เป็นส้วมหลุมที่เขาขุดลงไปในดินอย่างเงี้ยนะก็สนุกสนุกอาบน้ำลงอาบน้ำรวมกินข้าวอิ่มบ้างไม่อิ่มบ้างนอนเต็นท์มีงูเข้ามาในมุ้งบ้างมีงูเข้ามาในเต็นท์บ้าง ก็ขอให้ผ่านมาได้ดีขอให้มีชีวิตรอดตายกลับมาก็แล้วกันเนาะ